เมนูไทยบ้านวันนี้เสนอเมนู ต้มข่าไก่ใส่เห็ดจ้า เตรียมส่วนผสมและเครื่องปรุง อย่าขาดอย่าเกินตามนี้เลย
Made in Thailand แดนดินไทยเราเก็บกันจนเก่าเรามีแต่ของดีๆ มาตั้งแต่ก่อนสุโขทัยมาลพบุรีอยุธยาธนบุรี ยุคสมัยนี
พร้อมเสิร์ฟ
้